ชาวเบตงเนี่ยแหละค่ะเขาบอกว่าโอ้ยให้800 บาทไม่พอค่ะขอเพิ่มเลยได้ไหมวอนรัฐบาลเนี่ยให้เพิ่มวงเงินคนละครึ่งเฟส
ค่ะ
5นะคะจาก800ให้ไปอยู่ที่ 1,000 ถึง 2,000 บาทค่ะเพื่อบรรเทาค่าราคาใช้จ่ายในยุคที่ว่าภาวะของแพงค่ะ หลังครม.ค่ะเขาอนุมัติโครงการคนละครึ่งเฟส 5วงเงินคนละ800 บาทผู้สื่อข่าวค่ะก็ได้ลงพื้นที่ไปสำรวจความคิดเห็นของพ่อค้าแม่ค้าแล้วก็ประชาชนในพื้นที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลานี่แหละค่ะเขาก็ต่างเห็นว่าวงเงิน800 บาทเนี่ยน้อยเกินไปนะไม่สอดคล้องกับภาวะราคาสินค้าที่แพงในปัจจุบันค่ะก็เลยอยากให้ผิดหน้าเนี่ยเพิ่มเงินเป็น
ค่ะ อืม
1,500 ถึง 2,000 บาทค่ะเพื่อแบ่งเบาภาระค่าครองชีพของประชาชนด้านนางสาววาสนาเสนาเจ้าโฮอายุ 27 ปีเนี่ยก็บอกค่ะว่าช่วงที่ลูกค้าเข้ามาใช้บริการเนี่ยก็ลดลงว่าเดิมนะคะที่ผ่านมาเนี่ยโครงการของรัฐก็สามารถช่วยกระตุ้นการจับจ่ายได้มากส่งผลดีทั้งต่อลูกค้าแล้วก็ร้านค้าค่ะส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะมาซื้อของกินของใช้แต่ว่าพอหมดโครงการเนี่ยลูกค้าก็ลดลงค่ะส่วนเฟส 5ที่กำลังจะมาถึงเนี่ยไม่ช้าเนี่ยนะเขาก็บอกว่าน่าจะมีลูกค้าเนี่ยลบมาใช้บริการเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ
อืม ด้านประชาชนที่ร่วมโครงการคนละครึ่งนะคะก็บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยได้ติดตามข่าวของโครงการของรัฐบาลมาโดยตลอดนะคะพอทราบว่าจะมีคนละครึ่งอีกครั้งก็รู้สึกว่าดีใจมากที่รัฐบาลเนี่ยช่วยเหลือในช่วงเศรษฐกิจของแพงถึงแม้ว่าวงเงินจะไม่มากนะคะแต่ก็ช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายได้ไม่ว่าจะเป็นค่านมลูกของกินของใช้จำเป็นแต่ว่าถ้าเป็นไปได้นะถ้าหากว่าเพิ่มมาสัก1,500นะก็จะเป็นการดีเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยข้าวของเนี่ยแพงขึ้นมากเลยค่ะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ